สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายของ stage วิ่งนะครับ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าผมจะ ได้ คะแนน เท่านี้ถึงติดอันดับสามสิบนะครับ หกล้านห้าเอ้ยหกสิบห้าล้านตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ยี่สิบแปด โอ้โหตื่นเต้นมากแต่ผม เฝ้ามองมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก่อนนอนผมนอนประมาณเที่ยงคืนก่อนนอนผมอยู่ที่ประมาณอันดับที่ยี่สิบสี่ ก็ ก็แก๊งที่เกาะเกาะกลุ่มเนี่ยเขาก็พยายามประคอง พยายามเฝ้าผมเชื่อว่าเขาเฝ้านะ ผมเชื่อว่าถ้าถ้าเกิดว่ามีใครกระดิกเนี่ยเขาน่าจะกระดิกตามเหมือนกัน <laughs> น่าตลกกันมากเลยอะ แต่ โอ้โหอันดับที่สามเอ็ดเนี่ยอย่างอันดับที่สามเอ็ดเนี่ยเอาจริงๆอ่ะผมว่าเขาดันได้นะ ผมว่าเขาดันได้แต่ทำไมผมไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาไม่ดันเหมือนกันมันเขาคิดเหมือนผมหรือเปล่า ที่อย่างไอเกียร์เนี่ยเกียร์ที่มันจะได้เนี่ยครับ เกียร์ป๋องแป่งเนี่ยช่องท้ายเนี่ย ป๋องแป่งช่องท้ายเนี่ยมัน ผมว่าผมว่า skill ค่าพลังมันกักอะ อัตราใช้ skill หลบ skill ค่าใช้จ่ายผลิตแร่อัปเกรดธาตุ ลดพลังโจมตีเนี่ยผมว่าไอช่องช่อง skill พักช่องสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ <coughs> ขอโทษครับเพื่อนๆมันทำให้เกียร์ชิ้นนี้มันกัก พอมันกักปุ๊บ รอบก่อนรอบที่แล้วเนี่ย สองรอบก่อนที่แล้วเนี่ยเกียร์ชิ้นนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์หมาเนี่ยรอบนั้นผมก็ได้นะครับผมก็ได้เกียร์หมาผมจบ อันดับที่ห้าสิบด้วยคะแนนเท่ากันเลยหกสิบห้าล้านหกสิบห้าล้านเนี่ยครับ แต่ค่าพลังมันคล้ายกันเลยอ่ะแค่แบ่งกันคนละสายเฉยๆแล้วก็แล้วก็เป็นแค่แปดดาวเฉยๆผมว่าเหตุผลนี้นะที่ทำให้ ที่ทำให้คะแนนวิ่งรอบนี้ ต่ำมาก ไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูครับ อันดับร้อยนะ top ร้อย top ร้อย top ร้อยคะแนนอยู่ที่สามสิบห้าล้านน่ะ ซึ่งผมมองว่ามันน้อยมากเลยนะผม คือถ้าผมไม่ลกไม่ลนไปเองกะว่าวิ่งวิ่งแค่วันละห้าล้านเนี่ย ถือว่าน้อยแล้วนะ ผมกะว่าผมเอาจริงๆผมว่าวิ่งวันละห้าล้านเนี่ยผมกะว่าผมไม่ติดผมไม่ติด top top สามสิบด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ กลายเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะได้คือเกียร์ป๋องแปง เกียร์ป๋องแป่งนี่ผมไม่อยากได้นะผมอยากได้หมาน้อยมากกว่าเพราะว่าผมผมเล็งเอาไว้ว่ายังไงไม่น่าจะได้ป๋องแป่งอะผมผมเล็งหมาน้อยเอาไว้ใส่ให้ ใส่ให้สายพวก พวกมืดผมนะครับเพราะตอนนี้ผมโยก ผมโยกอ่า ผมโยก ผมโยกไอเกียร์หมามาใส่ให้กับ เจสสิก้าอาเทนานะแล้วน้องก็ โอเคในระดับหนึ่งดีขึ้นน่ะแร่น้อยลงปล่อยตัวปล่อยตัวได้ดีขึ้นแล้วก็น้องก็ฉีดได้ น้องก็ประคองให้อยู่หมาสามได้อะครับ แล้วกลายเป็นตัว หุ่นไล่กาผมก็เอา เหล้าโรงเตี๊ยมมาใส่แทนซึ่งผมก็กะว่าจะปรับถ้าสมมุติว่า Accident ผม ได้ เกียร์หมาน้อยผมก็จะเอามาใส่ให้ หุ่นไล่กานะครับ แล้วผมก็จะเอา เนี่ยแหละเอาเจสสิก้าเทน่าเนี่ย เจสสิก้าเทพีแห่งการต่อสู้เนี่ย หรืออาเทนาเนี่ย มาลง ลีก พี วี พี แบบจริงจังแล้วทีตอนน้องก็หลุดหลุดไปไปหลุดหลุดไปไปกับทีมผมอยู่นะแต่ถ้าผมได้ป๋องแปงมาเนี่ยงานเข้าเลยเพราะว่า ถ้าแสงของผมเกียร์ค่อนข้างมีแล้วนะ ผมอาจจะเอาน้องจระเข้ทองมาเล่นหรือเปล่า หรืออาจจะปั้นบาวอัศวินเหล็ก หรือ อาจจะเอาป๋องแปงมาใส่ให้น้องเซลลี่ผู้บุกเบิก แล้วก็โยกเกียร์ชิ้นนี้ ไปใส่ให้ไหวพริบตัวอื่นที่มี skill พัด รับได้นะครับ ผมก็ส่องอยู่นะว่ามันมีตัวไหนวะที่มี มี skill พัดตัวเนี้ย น่าจะเป็น <coughs> ชิเงโอะเกียร์ก็ลงตัวแล้ว ไม่มีไม่มีเกียร์ให้ลงอ่ะเนี่ยอย่างน้องเมกุมินเนี่ยผม ผมก็มองว่าเกียร์น้องค่อนข้างโอเคแล้วนะ อายเหรออายเกียร์ก็ค่อนข้างโอเคแล้ว เพื่อนๆก็ดูแล้วกัน ไม่มีแล้วผม หรือผมจะปั้นลิมูรุ ผมชอบนะลิมูรุเนี่ย เกียร์วิ่งเอ้ย stage วิ่งครั้งนี้นี่น้องนี่โชว์ฟอร์มให้ผมแบบ ประทับใจมาก ไอ้ skill ที่เป็นสายเป็นเป็นสายเลเซอร์ลงมานะโอ้โห หายทั้งหมู่ผมไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมเพื่อนๆที่ rank สูงอ่ะ พี วี พี คลาสสูงอ่ะเขาถึงเขาถึงปลดริมูรุออกหรือเขาอาจจะมีน้ำตัวดีขึ้นมา ทดแทนน้องนะแต่สำหรับตัวผมน้องทั้งน่ารักแล้วก็ แล้วก็แล้วก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมากใน stage วิ่งนะผม ผม ผมรักน้องเขามากเลยอ่ะ ก็ ยังไงก็เพื่อนๆก็ช่วยลุ้นกันหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังเฝ้า ผมเฝ้าอยู่เนี่ยอันดับสามสิบเนี่ยแต้มมันไม่ขยับมาตั้งแต่ แต้มมันไม่ขยับมาตั้งแต่หกโมงละตีห้าหกโมง ส่วนอันดับที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็เหมือนกันผมว่าเขาผมว่าเขาดูดูเชิงกันอยู่ ส่วนสามเอ็ดไม่น่าดันแล้วสามเอ็ด สามสอง สามสามเนี่ยไม่น่าดันละผมว่าเขาน่าจะพอใจกันละ อาจจะไปทำงงทำงานกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเกียร์วิ่งนะครับพอจบสิบโมงแล้วอ่าทางทางทางตัวเกมก็จะแจก แจกให้พวกเราตอนประมาณ สี่โมงนะครับไม่ใช่ประมาณละสี่โมงตรงนั่นแหละครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเทพสเปกเตอร์ Channel ในเกม Line Ranger กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ